เสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมเข็มขัดนิรภัย Ford Ranger คันนี้นะครับอาการประจำรุ่นนะครับตัวนี้นะครับทำการตรวจเช็คนิดนึงครับ ดึงได้ปกตินะครับ ระบบล็อก safety ได้ปกตินะฮะ โอเคครับในการชนมีระบบล็อก safety ได้ปกติ นะครับลูกค้าท่านไหนครับมีปัญหาเรื่องของเข็มขัดนิรภัยใช้งานไม่ได้นะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ติดต่อได้ที่เบอร์ 099-194-4289 ติดต่อคนเด่นได้เลยครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said.
ครับวันนี้ลูกค้านำรถ Ford Ranger นะครับมาดำเนินการแก้ไขเรื่องของเข็มขัดนิรภัยดึงออกไม่ได้นะครับ ลูกค้ามีการถอดออกมาแล้วนะครับหาชุดแอร์แบ็กตัวนี้มีชุดแอร์แบ็กนะครับเซนเซอร์แอร์แบ็ก นะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่างเด่นโมดิฟายดำเนินการแก้ไขเรื่องของเข็มขัดดึงไม่ได้นะครับดำเนินการได้เลยครับ